สำหรับทุ่งข้างหน้าเนาะค่ะเป็นเครื่องประกอบพิธีทางศาสนาของชาวตำบลแซงบาดาลชาวไทยญ้อ พร้อมทั้งยังเป็นแนวบอกกล่าวบวงสรวงเทพยดา ก็พ้นและกับปกป้องคุ้มครองถวายเป็นพุทธบูชาของชาวไทยญ้อเฮาค่ะ ขบวนต่อไปเนาะค่ะ ขบวนขันหมากเบ็ง ขบวนขันหมากเบ็งนี่ประกอบความเชื่อทางศาสนาคือเดียว เป็นเครื่องเคารพบูชาเจ้าเมืองผู้ปกป้องคุ้มครองเหล่าประชาชนตำบลแซงบาดาลของเฮาค่ะ ข้างหลังเจ้าเมืองจะเป็นนำทีมโดยท่าน สท. ของเฮาเนาะค่ะ เพิ่นกะปกป้องคุ้มครองชาวเมืองไทยญ้อเฮาคือเดียว ท่านพ่อมนัส กำวิสุ เจ้าเมืองของเฮาเนาะค่ะ ขบวนผ้าแดงเนาะค่ะ นางไอ่เนาะค่ะ วรรณกรรมของชาวตำบลแซงบาดาลก็นับถือคือกัน สิเป็นเรื่องราววรรณกรรมท้าวพังคีเนาะค่ะ เพิ่นปลอมตัวเป็นกระรอกดอน พอปลอมตัวเป็นกระรอกดอนแล้วไปเที่ยวงาน ถูกนายพรานจับได้ เลยเอาพระเจ้านายพรานเลยเอาไปเฮอนางไอ่เฮ็ดแกงกินเป็นอาหาร ท้าวกระรอกดอน ท้าวพังคีเพิ่นก็เลยอธิษฐานว่าให้เนื้อของเพิ่นนี่กินแซ่บกินนัว กินเบิดตำบลแซงบาดาลกะบ่พอเนาะค่ะ ชาวตำบลแซงบาดาลก็เลยกินเนื้อพังคีของเฮา บัดทีนี้เหล่าพญานาคทั้งหลายก็เลยนับแสนตน ก็เลยขึ้นมาถล่มเมืองนางไอ่ ย้านนางไอ่เสียชีวิตขึ้นมาก็เลยพาขี่ม้าหนีไปกัน หนีไปแล้วบัดทีนี้ดินเลยถล่ม ดินเลยถล่ม แล้วคนขี่ม้าไป ก็เลยกลืนกินนางไอ่ไป เฮ็ดให้พื้นที่เมืองถล่ม แล้วก็ฮ้อน ชาวตำบลแซงบาดาลก็เลยเฮ็ดขบวนบั้งไฟเพื่อมาขอฝน บ้านเมืองชุ่มเย็นอยู่ที่เก่าเนาะค่ะ
สัตว์โบราณไดโนเสาร์มาแล้ว